สวัสดีค่ะ ในคลิปวันนี้นำจะมาชวนทุกคนนะคะ ฝึกโยคะท่าพื้นฐาน flow พื้นฐานเลยนะคะ Sun Salutation A ค่ะ พร้อมกับนำจะอธิบายไปด้วยว่าในแต่ละท่าเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากในแต่ละส่วนยังไงนะคะ เรามาเริ่มฝึกกันค่ะ ง่ายๆเลยไม่ยากเลยนะคะ พื้นที่ฝึกก็คือเราจะมีเสื่อโยคะสักที่หนึ่งนะคะ ยืนหัวเสื่อแล้วหันทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ใครชอบด้านไหนทำแบบที่ใจเราชอบเลยค่ะ หายใจเข้าจำรูปแบบการหายใจเข้าได้นะคะ ที่ยืดมือขึ้นตัวตึงๆตรงๆ แล้วหายใจออกพับลำตัวลงค่ะ ช้าๆเบาๆ หายใจเข้ายืดหน้ามาหายใจ ในส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าใครแตะไม่ถึงพื้น สามารถจับขาตัวเองได้ในรูปแบบแบบนี้ค่ะ ขายืดตึงๆ หรือในวิธีที่2นะคะ ที่นำพูดเป็นประจำคือ เราอาจจะงอเข่าก็ได้แล้วเอามือแตะพื้น เราเลือกได้2รูปแบบนะคะหลังจากนั้นก้าวเท้าขวาซ้ายไปด้านหลัง อยู่ใน position ของเจ้า plank side ค่ะ plank side หรือคือท่าเจ้าไม้กระดานนะคะ วางเข่า ส่งสะโพกไปด้านหลัง สังเกตมือนะคะ ยังยืดตึงๆตรงๆอยู่ และงอศอก สไลด์ตัวลงมาด้านหน้าเพื่อวางอกค่ะ และคาง แล้วหายใจเข้า เท้ายังมีแรงจิกอยู่เสมอนะคะ ยืดตัวขึ้น upward facing dog ค่ะ ตรงนี้ถ้าใครได้เหมือนเดิม เราจะยกเจ้าขาขึ้นมาจากเสื่อ ใครไม่ได้ก็วางขาแปะลงไปแบบนำเลยแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นขึ้น downward facing dog ค่ะ จิกเท้า ส่งสะโพกขึ้นสูงในภาพเดิมค่ะ ไม่ขยับเท้าไม่ขยับมือแล้ว ยืดสะโพกขึ้นสูงสูงตึงๆตรงๆ ยืดขาให้ตึงนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของผู้ฝึกบางท่านอาจจะยังไม่สามารถกดส้นเท้าลงไปเต็มๆที่เสื่อได้นะคะ เราสามารถใช้การงอเข่าแบบนี้ค่ะ แล้วยกส้นเท้าขึ้นมานะคะเพื่อทำให้เราสามารถสบายๆอยู่ในท่า downward facing dog ได้ก่อน แต่ถ้าใครได้ก็คือไปต่อด้วยการกดส้นลงพื้นค่ะ อยู่ตรงนี้ 5 ลมหายใจลึกๆยาวๆนะคะ พยายามอยู่ยืดตัวยืดแขนนะคะ ยืดขา พยายามยืดแบบไม่เกร็งตึงไม่ขืนร่างกายเนาะ แล้วก้าวเท้าขวา ซ้ายมาด้านหน้า หายใจเข้า flat back ค่ะ หายใจออกพับลำตัวอีกทีหนึ่ง forward bend ในท่ายืนนะคะ แล้วหายใจเข้ายกตัวขึ้นยกมือขึ้นยืด หายใจออกคลายเห็นไหมคะ Position นะคะมีตาม flow แบบนี้เองค่ะ อันนี้นะคะเป็นกลุ่มท่าเรียกว่า Sun Salutation A ค่ะ ท่าไหว้พระอาทิตย์นั่นเองนะคะ Sun Salutation มี 2 รูปแบบคือ A และ B วันนี้เป็น Sun Salutation A ค่ะ เราฝึก flow แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราสามารถฝึกได้นะคะ 1 เซต 2 เซต 3 เซต และคือ 3 จบ 4 จบอย่างเงี้ยค่ะ ตามที่เราเหนื่อยเลยนะคะ ลองดูค่ะแรกๆเวลาเราฝึกเราอาจจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเวลาเราฝึกไปจนคุ้นชินแล้วเนี่ย เราจะสามารถทำได้มากกว่า 1 เซต 2 เซต 3 เซตค่ะ แล้วกลุ่มท่าพวกนี้จะทำให้เราค่อยๆแข็งแรงขึ้นมาตลอดทั้งร่างกายเราจริงๆเลยนะคะ ลองฝึกโยคะกันดูค่ะ โยคะเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะคะ ฝึกโยคะไม่ยากเลยค่ะ เพียงแต่ว่าขอให้มีความตั้งใจที่จะทำนะคะ และเมื่อฝึกโยคะเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันแล้ว ร่างกายเราจะแข็งแรงขึ้นจากภายในออกมาสู่ภายนอกด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปเพื่อสุขภาพดีๆแบบนี้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ